รับซื้อเหรียญละ 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ เหรียญ 25 สตางค์ปีพศ 2541 นะครับ คลิปนี้ผมมาขยายความให้นะครับ ผมได้ทำคลิปสั้นริวไปนะครับ แต่ว่าอาจจะมีบางท่านดูคลิปไม่จบหรือว่าดูไม่เข้าใจนะครับ ว่าผมรับซื้อแบบไหน ผมรับซื้อแบบที่เป็นแบบหายากนะครับ มาดูกันเลยนะครับ แบบที่ผมรับซื้อนะครับ จะเป็นเหรียญ 25 สตางค์ปี 41 แบบนี้นะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 500 จนถึง 1,000 บาทนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ เหรียญนี้เหรียญในมือผมก็เป็นเหรียญที่มี FC ส่งมาขายนะครับ FC จากจังหวัดกาญจนบุรีส่งมาขายนะครับ 25 สตางค์ปี 41 นะครับ เหรียญนี้ซื้อมาในราคาเหรียญละ 500 บาทนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ลืมบอกนะครับ <laughs> ขออภัยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ 25 สตางค์ปี 41 นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบธรรมดานะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิต เรียกว่าเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ด้านก้อยและด้านหัวหันไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับ ผมมีเหรียญแบบปกติให้ดูด้วยนะครับ อันนี้แบบปกตินะครับ ปี 41 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ ไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมขออนุญาตเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ มีสอบถามกันมาบ่อยว่าเหรียญ 25 สตางค์ที่มีลักษณะเป็น 2 ขอบรับซื้อหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญ 25 สตางค์ตอนนี้หลักๆเลยนะครับ ดูแค่ปีพศขายได้เลยก็คือปี 42 และปี 44 เท่านั้นนะครับ ดูแค่ปีพศขายได้เลย ปี 42 และ 44 ซื้อเหรียญละ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับ ถ้าไม่ใช่ปี 42 และปี 44 จะต้องเป็นเหรียญที่เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับขออภัยครับ จะต้องเป็นเหรียญที่เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ พบเจอได้ในหลายปีพศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 41 หรือว่า ปีที่พบบ่อยอีกปีหนึ่งก็คือปี 43 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ พอดีผมไม่ได้เตรียมเหรียญปี 43 มานะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ รับซื้อเหรียญละ 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ 25 สตางค์ปี 41 พระเศียรตรงแบบนี้นะครับ ใครที่มีเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมานะครับ อย่าถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับ เพราะว่าผมดูไม่ออกนะครับ เพื่อนๆตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนให้ผมดูนะครับ ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆ ประมาณไม่เกิน 15 วินะครับ จะได้แบบ ไม่ต้องอัปโหลดใช้เวลานานนะครับ เนี่ยถ่ายแล้วก็หมุนมาเลยนะครับ ตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วก็หมุนนะครับ ส่งเป็นคลิปสั้นๆมานะครับ ช่องทางการติดต่อส่งมาทางข้อความเพจ หรือว่าส่งรูปส่งคลิปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ไลน์ ID ผมขึ้นไว้ให้ตลอดจนจบคลิปนะครับ โอเคนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ รับซื้อเหรียญพระเศียรตรงนะครับ 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ